โดยข่อยผัดเป็นบัดช่องนะ
โอ้
ใหม่ก็ได้เป็นห่างก็ได้เป็น
ทั้งฮ้างทั้งหมายเลยเจ้าเนี่ย
โดย
อ่าเป็นหมายมาก่อนหรือเป็นฮ้างมาก่อนโอ้เป็นหมายมาก่อนเนาะ
เป็นหมายมาก่อน โดย
ตอนนี้นะอยู่แต่กับลูกสองคนบ่เอ่ย
โดยแม่นแหละ
อืมอ่าที่เปิดใจนี่คือแนวใดก็ขาดเสาหลักครอบครัวอยากมีผู้นำครอบครัวนี่บ่หรือว่าจังใด
แม่นแหละบ่าว
อืมโทษเด้อเอื้อยเป็นหมายนี่เป็นหมายเป็นฮ้างมาหลายปีแล้วบ่
หลายปีแล้วได้สามสี่ปี
สบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคน เบิดสมองสุบอนเด้อพี่น้องเด้อพบพบช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะก็ซึ่งว่ามื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเฮาเข้ามา อ่าเยี่ยมยามแล้วก็มาทำความรู้จักกับ อ่าสาวใหญ่อีกคนหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะบังเอิญว่ามื้อนี้ได้มีโอกาสอ่าได้มาหาเอื้อยเพิ่นว่าซั่นซะเนาะครั้งแรกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเฮา อ่าแบบบ่มีโอกาสนั่นแหละอีกอย่างหนึ่งเฮาก็บ่ฮู้เนาะบ่ฮู้ทางมาและบ่ฮู้บ้านเพิ่น พี่น้องที่จริงก็บ่ได้ไกลกันกับเซโนเนาะอยู่ใกล้ๆกันกับเซโนนี่แหละ สาวใหญ่พี่น้องเอ้ยจักเพิ่นเป็นพี่จังเป็นทั้งแม่ฮ้างแม่หม้ายแต่ว่า โอ้โหมาเห็นเฮือนแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยเฮือนเรา เนาะแบบเราก็สิคน อ่าบ่ได้ทุกข์ยากบ่ได้ลำบากแหละแต่ว่าเราก็ อ่าสาเหตุที่เราเปิดใจนี่เราอาจจะขาดผู้นำบ่หรือว่าจังใดก็บ่ฮู้คือกันเนาะอันนี้ก็ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจเฮาก็ หนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ขอความกรุณาเบิ่งโฆษณาให้เฮานำเด้อพี่น้องเด้อเนาะครั้งแรกที่เฮาเข้ามาหาเพิ่นพี่น้องเอ้ยไป บ่อะไรอย่าห่างเดี๋ยวจังไปทำความรู้จักแล้วก็ไปสอบถามไปโอ้ไปลมเพิ่นไปพร้อมๆกันพี่น้องเอ้ย เนาะว่าชื่อเสียงเรียงนามและชื่อจังไดเนาะ อ่าหลายคู่หลายคนก็สิเคยเห็นเพิ่นอยู่เพราะว่าเราเปิดใจดนแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังบ่ทันได้ปิดใจเทื่อเนาะสิไปถามแล้วว่ามีผู้บ่าวมาหาเราแล้วบ่จักเทื่อหยังประมาณนี้เนาะ ไป เข้าไปพอดีเฮาซื้อเผอมาฝากเพิ่นจักเราสิกิน จักเราสิกินเป็นหรือบ่แหละเนาะว่าแล้วก็ดี เบิ่งนี่เราเป็นคน อ่าขยันพี่น้องเอ้ย เนาะคนดุ คนดุได้เบิ่งลาวนี่คนขยันมักปลูกมักฝัง บ่ต่างหยังกับอ่า เอื้อยใหญ่ศิลาคอนคือกันแหละนี่ก็ดีอันนั้นก็สาวใหม่ๆแล้วก็มักปลูกมักฝังคน ดุคนขยันคือกันเนาะ แต่ว่าผู้ใดมาถ่ายนะบ่ได้ถ่ายเบิ่งเฮือนเบิ่งซานเราผู้เฮือนเรา เนาะ <laughs> ถ่ายเบิ่งซื่อๆ
บ่น่าหมู่ค่ะแต่ชนใจในมือหิวนะอีหยังเนาะ
โอ้โธ่บ่อนบ้านเฮือนเราก็น่าอยู่อีหลีเนาะสะอาดสะอ้างพี่น้องเอ้ยปลูกผู้นำอีก อืม
แต่ได้เฮือนยังบ่ได้กวาดใบใหม่ดมเมา
คนใดก็สิเปิดใจนะ คนเอาไปแล้วพุ่นน่ะ เออเอาสบายดีเอ้ย
โดย
อืม นี่แหละพี่น้องเอ้ย มาเห็นตัวจริงเสียงจริงเพิ่นแหละโทษเด้ออันนี้ไมค์เฮาเนี่ย อืมเจ้าอยู่กับไผอ่ะนี่
อยู่กับลูกสองคน
อ๋อลูกเจ้าใหญ่แล้วบ่
ใหญ่ใหญ่กับบ่ใหญ่เนาะเก้าปีสิบปีแล้ว <laughs> อยู่ในอู่
โอ้ใส่อยู่ในอู่นะบ่ <laughs> เออหมู่เพิ่นพี่น้องเอ้ยนะเนาะมาเล่นนำกันเอื้อยใหญ่น่ะก็โสดคือกันบ่
โดยโสดคือกันสารมนะ
ฮักบ่ได้เปิดใจบ่โอ้ปิดแล้วปิดแล้วพี่น้องเอ้ยบ่บ่เป็นหยังเนาะเพิ่นปิดก็บ่เป็นหยังอืมพากันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่เอ้ย
กินแล้วแกงหน่อไม้
ก็ถือว่าเป็นอันอ่าวาสนาว่าซั่นซะมื้อนี้เนาะที่ได้มาพ้อกันมาเจอกันเพราะเฮาก็บ่เคยเข้ามานี่จักเทื่อ
โดย
จนนั้นให้เขาว่าน้องๆสองคนนี่พามานี่ฉันก็บ่ฮู้
เอาจะหุงมาจากไสซะ
ลบไปลบมาถอยไปถอยมาอยู่อันนี้นะเอ่อซื้อเพอเนาะเพอน้ำตกเลยมาฝากเพิ่น
โดย
เนาะซื้อมาแต่บ้านนั่นไซสะอาด
โดยขอบใจเด้อ
แซ่บได้เพอหาดนี่
บ่
อาหารตามสั่งก็แซ่บ
โดยโดย
พอเขาไปกินประจำ
สาวลมบ่เอาถ้วยมาค่ะเจ้า
เนาะ
โดย
เขาไปกินประจำ
โดยขอบใจเด้อบ่าว
โดยโดยบ่เป็นหยังเอ้ยอ่าโทษเด้อเอื้อยน่ะชื่อหยังเกาะ
เสื้อจอม
อ๋อเอื้อยจอม
โดย
อืมเอื้อยจอมอายุจักปีแล้วเอื้อยโทษเด้อ
สี่สิบสองปี
สี่สิบสอง
โดย
สี่สิบสองปีเนาะเอื้อยว่าน้องนี่อายุจักปีเบิ่งจากหน้าตา
สามสิบปลาย
<laughs> สามสิบปลาย <laughs> เราเบิ่งเราเบิ่งคนออกนะเนาะแม่นเท่ากับสามสิบปลายเลย
สามสาม
ปลายขึ้นไปหันอีก
สามสามสามสี่สามห้าสามหกนี่
ประมาณสามหกสามหกสี่สามเจ็ดนะสามหกปลาย
น่ะ อืมยังอีกบ่กี่เดือนก็ฮอดเจ็ดแล้วเนี่ย
แม่นสามหกปลายเฮาก็เห็นเจ้าอะไรเห็นแต่แบบว่าในอ่าในคลิปในช่องอื่นๆนะเพิ่นมาสัมภาษณ์ว่าสาวใหญ่สาวใหญ่อยู่เอามาแต่ไสอีกเอาว่าพอในกรณีสาวใหญ่นี่แบบเฮาก็เคยไปสัมภาษณ์นะ
โดย โดย
แต่ว่าคนละใหญ่กันเนาะเจ้าก็สิใหญ่อยู่อันนั้นก็ใหญ่คือกัน <laughs> แต่ว่าเพิ่นน่ะคนนั้นน่ะอายุเราอันห้าสิบเอ็ดปีได้ที่น้องไปสัมภาษณ์น่ะ
โดย <laughs> โดยใหญ่แฮงเนาะนะ
ใหญ่ใหญ่ขนาดเลย
ข้อยก็สิใหญ่คือกันสำเราหั่นอีกบ่กี่ปีข้างหน้า
<laughs> โดยแม่น
โดย
เราครึ่งคนแล้วล่ะนะห้าสิบเอ็ดปี
โดย
แต่เพิ่นเพิ่นเป็นแม่ไม้เพิ่นน่ะ
โดยข้อยผัดเป็นบัดช่องนะ
โอ้
ใหม่ก็ได้เป็นห่างก็ได้เป็น
ทั้งห้างทั้งหมายเลยเจ้าเนี่ย
โดย
อ่าเป็นหมายมาก่อนหรือเป็นห้างมาก่อนโอ้เป็นหมายมาก่อนเนาะ
เป็นหมายมาก่อน โดย
ตอนนี้น่ะอยู่แต่กับลูกสองคนบ่เอื้อย
โดยแม่นแหละ
อืมอ่าที่เปิดใจนี่คือแนวใดก็ขาดเสาหลักครอบครัวอยากมีผู้นำครอบครัวนี่บ่หรือว่าจั่งใด
แม่นแหละบ่าว
อืมโทษเด้อเอื้อยเป็นหม้ายนี่เป็นหม้ายเป็นฮ้างมาหลายปีแล้วบ่
หลายปีแล้วได้ สามสี่ ปีแล้ว
อืม
โดย
สามสี่ปีเลยเอ่ออยู่มาได้สามสี่ปีแหละเนาะแต่กับลูกลูกน่ะไปโรงเรียนบ่
โดย ไปโรงเรียนแม่นแหละ
อืมอ่าและหลังจากที่แบบว่ามีอ่าเพิ่นต้อนรับดีนะพี่น้องเอ้ยน้ำเย็นเราเอามาไว้แล้วเนาะนี่กงแก้วหยังก็หลังจากที่ว่ามีช่อง YouTube มานะเอื้อยแบบว่ามาเปิดใจเจ้านะยังบ่มีไผที่ว่าโดนใจเจ้าเลยบ่บ่มีไผที่สิมาปิดใจเจ้าเลยบ่
ก็ยังบ่เห็นเด้
โอ้ยังบ่มีไผถูกใจเจ้าเลยติหรือว่าจั่งใด
ก็เพิ่นบ่เอ่ยเนาะ เฮาน่ะถูกใจอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่เอ่ย <laughs> เพิ่นบ่เอ่ย
โอ้เพิ่นบ่เอ่ย ไผคือแบบว่าคือบ่กล้าเนาะแบบเขาเจ้าก็รอจังหวะอยู่บ่หรือว่าจั่งใดแบบบ่อยากแสดงออกบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
บ่ฮู้คือกันเพิ่นน่าสิยังบ่พร้อมหรือจั่งใดก็ยังบ่ฮู้
โดยโดย ยังบ่พร้อม
โดย
บ่พร้อมแล้วก็บ่มั่นใจบ่จักเนาะ
โดย
ย้านเขายังบ่มั่นใจ
เพิ่นก็น่าสิแบบว่าเบิ่งๆกันไปก่อนประมาณนี้หั้นนะ
โดย
โดย
อ่าเอื้อยเปิดใจดนแล้วบ่
เข้าเดือนหนึ่งแล้วนะนี่
อ๋อเดือนหนึ่ง
โดย
เดือนหนึ่งโทษเด้อน้องสิถามว่าตอนนี้แบบอ่าแบบว่ามีคนโทรมาลมมาจีบนี่แบบแบบว่าโทรมาคุมื้อหรือว่ามื้อเว้นมื้อนี่ฮอดบ่สิบคนเอื้อยหรือกว่าอันนี้น้องอ่านต่ำๆไว้ได้เนาะ
<laughs>
<laughs> เป็นร้อยอันนี้เราคือแบบเราอ่านต่ำๆไว้หั้นนะแต่ว่าในกรณีเราเปิดใจเราก็ยังยอมอยู่แบบว่ายังบ่มีผู้ถูกใจเราอยู่แล้วก็ยังบ่มีคนที่ว่าสิมาว่าเออผมจะดูแลคุณนะผมจะอิหยังคุณอย่างนี้จังจั่งซั้นจั่งซี้อิหยังหั้นนะ
แม่น
ยังบ่มีแบบนั้นบ่เอื้อย
แม่น
อืมคือข้อยสิดูแลเจ้าเองนี่เจ้าปิดใจแล้วเด้อบ่ต้องให้ไผมาสัมภาษณ์เจ้าแล้วบ่ต้องคุยกับไผแล้วหยังประมาณนี้บ่ทันเจอแบบนั้นเนาะ
เพิ่นก็มีส่วนเว้ามาแต่ปากแต่ว่าเราเอาในไสมาเชื่อถือมายึดมั่น
โอ้
แม่นบ่
โดย
บ่าว โดย ไผก็เว้าได้เว้าลมๆทางโทรศัพท์
แม่นเนาะ
แม่น
หากเฮ็ดบ่ได้
แม่น ที่ทักเข้ามาน่ะเว้าเว้าเว้าแบบว่าสิแทบทุกคน แต่ว่าเราเอาหยังแหละมาเป็นหลักมาเชื่อถือยึดมั่นคำเว้า
คำเว้ามันเชื่อถือบ่ได้
แม่น
มันต้องการกระทำ
บางคนมีเมียอยู่เรือนก็ว่าโอ๊ยอ้ายบ่มีเมียเด้อจั่งซั้นจั่งซี้โทรมา
โดยโดย
แม่น
เอออ่าคือในกรณีนี่ถ้ามีลูกมีเมียคือเอื้อยบ่คุยเนาะ
บ่ บ่อยากคุยแล้ว เพิ่นมีครอบครัวอยู่
<laughs> โดย <laughs> บ่เฮาก็บ่เฮาก็บ่อ่าแนะนำเนาะสำหรับเอฟ
โดย
ซี เฮาเด้อน้องนี่บ่าวลาวพาเพลินเด้อ
โดย
อ่าเอื้อยเคยคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่บ่
คุณอยู่ในช่อง YouTube
โอ้หาแหละ เอฟ ซี เฮาก็สิหลายแน่นะพี่น้องเอ้ยถ้าเกิดว่าพวกที่ว่าเปิดใจแน่นะก็สิหลายแน่เฮาก็บ่แนะนำหั้นแหละถ้าเกิดว่า
โดย
คนที่ว่ามีลูกมีเมียมีครอบมีครัวอยู่แล้วนะก็บ่อยากแนะนำอยากให้มาทักมาลมกับเอื้อยเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะจะได้สิไปสร้างความมันเข้าใจผิดให้ครอบครัวแล้วก็แตกแยกกันหั้นนะ
โดยแม่นแหละ
เอาเฉพาะคนที่โสดพี่น้องเอ้ยแล้วก็พ่อฮ้างพ่อหม้ายเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
ที่ว่าบ่มีลูกมีเมียหั้นนะจะคุยก็จะคุยกับไผก็คุยได้อยากลมกับไผก็ลมได้หั้นนะที่บ่ผิดลูกผิดเมียผิดครอบผิดครัวอิหยังประมาณนี้หั้นนะเนาะ
โดย
อืมแบบเจ้าโลดสบายๆว่าซั่นซะ
<chuckles>
เนาะ
โดย
คุยกับไผก็ได้ แต่ว่าคนที่มาสั่งปิดใจนี่ยังบ่มีพี่น้องเอ้ย เพราะว่า อ่าคำเว้ามันพิสูจน์บ่ได้แล้วอะหั้นนะ
แม่นพิสูจน์บ่ได้เพราะว่าบางคนก็ว่าเอ้ยเขามาถ่ายคลิปเจ้าอีกแล้วบ่ข้อยว่าปิดใจแม่ปิดใจนี่แม่อันนั้นอันนี้แบบว่า ทั้งที่ว่าคนนี่ยังอยู่ไกลแต่สั่งมาให้ปิดใจมันเป็นไปบ่ได้
แม่น
แม่นแหละ
เออแล้วแล้วเคยมีบ่คนที่เขามาหาเอื้อยนี่มีอยู่บ่ตอนนี้แบบเขามาเล่นมาหัวหั้นนะแบบที่ว่าผู้บ่าวก็ได้หลังจากที่ว่าเขามาสัมภาษณ์แล้วเพิ่นติดต่อจะมาอยากมาหาเจ้าอิหยังประมาณนี้นะมีจักคนละเอื้อย มีอยู่บ่
กะ <laughs>
<laughs> ฮะ เว้าโลดเอื้อยเว้าโลด
บ่ก็แบบว่าเพิ่นมาแบบว่า เอฟ ซี เนาะเพิ่นก็เป็นในนาม เอฟ ซี เนาะ
โดยโดยหั้นแหละ
โดยเพิ่นก็มาเล่นมาหัวก็ไม่ก็มี
อื
โดย
ม มีเนาะมีอยู่
โดย
อ๋อก็มีอยู่พี่น้องเลยแต่ก็บ่ถึงขั้นว่า อ่าเพิ่นสิมาจีบมาลมเฮาแนวนี้บ่
โดย บ่ได้มาแล้วก็แบบว่าอุ๊ยอันเจ้ารับข้อยได้บ่จังซั่นซี้มาเห็นกันบ่กี่ชั่วโมงนี่สิแบบว่ามาจู่โจมจั่งซี้ก็บ่ได้อีกได
แม่นๆอันดับแรกเราก็ต้องคุยกันไปก่อนนั่นแหละเนาะ
แม่นแหละต้องต้องเบิ่งนิสัยใจคอกันก่อนเนาะบ่าว
อื
แบบว่าเออข้อยเป็นจั่งซี้เนาะแต่ละมื้อนิสัยข้อยเป็นจั่งซี้เจ้าเป็นจั่งซั้นเนาะเจ้ารับข้อยได้บ่ข้อยรับเจ้าได้บ่อิหยังประมาณนี้คนเรานี่
ม โดยโดย
มาเห็นกันบ่ทันได้ข้ามมื้อว่าเออ จั่งซั้นจั่งซี้แบบว่า เว้าให้ฟังหั้นนะโดยที่เราบ่ต้องถามหั้นนะ
แม่น เออมีแนวนั้นอีกเนาะ
มี ข้อยก็ได้แต่นั่งยิ้มข้อยบ่ตอบหยังเลย <laughs> ในเมื่อเราแบบว่า เราบ่ได้มักว่าแบบนี้หั้นนะ
โดย
โดย เรามักแบบว่า
เอาเอื้อยเว้าออกมาเลยเอื้อยมักแบบใด
เรามักแบบว่าแบบว่า เบิ่งกันไปก่อนจักพักหนึ่งหรืออย่างอย่างน้อยแบบว่า อันนี้รู้จักกันข้ามมื้อข้ามคืนข้ามวันนี่คันอันนี้มาเห็นกันหว่างค่ำนี่มาแล้วก็นั่งสองสามชั่วโมงนี่เว้าว่าจั่งซั้นจั่งซี้โอ๊ยข้อยเฮ็ดงานเด้อข้อยบ่ได้ใช้เงินเด้ออันนั้นอันนี้ข้อยก็มากดเอาเงินอยู่หั้นอยู่นี่ เว้าง่ายว่าเอฟ
อ๋อ
ซี มาเล่นนำมื้อวานนี่ว่าซั่นซะเป็นคนลาวบ้านเรานี่แหละ
โดย อ๋อ
แม่น
คนลาวบ้านเรา
โดย ก็ในเมื่อข้อยเองก็แบบว่าอยู่กับลูกเนาะข้อยก็ต้องโทรเอาหมู่มาโทรเอาน้องมาอยู่นำเป็นหมู่ประมาณนี้
แม่นก็ธรรมดาแหละเนาะ
แม่น
เพราะว่า
พอเพิ่นมาก็ช่วงสิแบบว่า สี่ห้าโมงแลงแล้วหั้นนะ
โอ
ไปนั่งแบบว่านั่งซุมแซวกันหน่อยหนึ่งมันก็สิค่ำสิมืดเนาะบ่าว
้ โดย
เราอยู่ผู้เดียวมันอาจจะบ่เหมาะสม
แม่นๆๆๆแม่น
แม่นอีกอย่างลูกข้อยก็เป็นผู้หญิง โดย
อืมแนวนั้นบ่
<chuckles>
เอาแล้วไอ้แบบว่า ที่เอื้อยเปิดใจมานี่ เอ่อจุดประสงค์หลักๆก็คือ ขาดผู้นำครอบครัวอยากได้ผู้นำครอบครัวเนาะเอื้อยเนาะ
โดยผู้พาเฮ็ดพาสร้าง
โดย
โดย
เอ้าเจ้าก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่เอื้อย
บ่มีผู้พาเฮ็ดนี่แหละ
หากมีไร่นาตากล้าเนาะ
มีมี
คันมีผู้พาเฮ็ดสิเฮ็ดบ่นี่
เฮ็ด
อืมอันนี้ให้เขาเจ้าเฮ็ดบ่พูดเข้าบ่หรือว่าจั่งใด
บ่ได้ให้เฮ็ดได้ปล่อยงัวปล่อยควายอยู่นี่
อืมมีทั้งงัวทั้งควายบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
ของแม่เฒ่าบ่แม่นของข้อย
<laughs>
ไร่นาก็ของแม่เฒ่าแต่ว่าเราเป็นคนอยู่ในนี้นะ
โอ้ ของแม่เฒ่านี่คือเป็นแม่ของแม่เอื้อยเนาะ
โดยแม่นแหละ
อ๋อเพิ่นบ่ทันได้ปันให้ลูกให้หลานบ่
ยัง <laughs>
อืมยังบ่ทันได้ปันมูลปันมั่งให้ลูกให้หลานอยู่
โดย
เจ้าบ่ได้ชวนเพิ่นปันบ่
บ่กล้าได้ <laughs> เพิ่นอยากให้เพิ่นให้เองติโดย
<laughs> เอ อ แสดงว่าเพิ่นก็มีลูกหลานหลายคนเนาะ
มีกันสองอ้ายน้องนี่แหละ
อืมโอ้ยก็สิบ่ตกไปทางใดดอกซั้นน่ะเนาะเพิ่นก็อยู่นำเจ้านี่ล่ะว่ะ
อยู่นำน้องสาวน้องสาวอยู่นำแม่ว่าซั่นซะ
อืม โดยโดยแต่ก็อยู่ในบ้านนี่เนาะ
อยู่บ้านใน
อ๋อ
จอมเพชรใหญ่
โดย
โดยคุมสี่หั้นแหละติดกับคุมสาม
อืมคุ้มสี่ติดกับคุ้มสาม
ถึกบอกค่ะว่า
แม่นแม่น
คุมสี่บ่ติดกับคุมห้าบัดนี้
แม่นติดกับคุ้มห้าก็แม่นมันใกล้กันเด้
<laughs> โดย
อืมเราก็เป็นคนแบบตลกเฮฮาพี่น้องเอ้ยโอ้มื้อนี้ก็ได้มาเจอตัวจริงเสียงจริงแล้วอ่าแต่ว่าโทษเด้ออันเฮือนซานลานแป้นของเอื้อยนี่แบบเฮ็ดมาแต่กับอัน
แฟนผู้เสีย
ผัวผู้บ่อ๋อผู้เสียเนาะ
โดย โดย
อืมแต่ก็มีลูกนำกันผู้เดียวบ่เอื้อยหรือจั่งใด
ผู้เดียว
อืมก็สรุปว่าเจ้านี่มีแต่ลูกผู้เดียวน่ะบ่
โดย
อ๋อเป็นทั้งแม่ฮ้างแม่หม้ายมีลูกสาวเดียวพี่น้องเอ้ยแล้วก็ดี
เป็นทั้งหมายทั้งห้าง
โดยแต่ว่าน้องน่ะไปโรงเรียนเนาะ
โดย
เจ้าต้องไปรับไปส่งบ่นี่หรือว่าแนวใด
กำลังเทื่อเพิ่นก็ย่างมาเองโรงเรียนก็อยู่ในนี้
อืม
มื้อใดแดดๆก็ให้แม่ไปรับ
อืมก็แสดงว่าเอ่อแต่ละมื้อนี่ก็คือสิมีแต่แบบอ่าหมู่คู่มาเล่นนำเนาะ
ก็บางเทื่อก็หมู่บ่มาก็แหละจูดหญ้าจูดโยะแหละ
อ๋อ
เฮ็ดรั้วเฮ็ดสวน
ทำความสะอาดเรือนเนาะ
โดยโดย
แม่นได้เรือนเจ้าแบบมันสะเวินหูสะเวินตามันมันเบิ่งสะอาดพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็คือผักฮ้อนเนาะมันแดดอ่อนพุ่นแล้วจั่งสิเฮ็ดอีก
แม่นเป็นตาอยู่ได้เรือนลาวนี่เนาะเฮามาเฮ็ดปาโตเฮาว่าเรือนปานนี้เราเปิดใจเฮาว่าบางคนเด้อ เอฟ ซี บางคนเขาก็สิว่า เจ้านี่แบบอ่าบ่ได้ลำบากเด้เอื้อยเอ้ย
ลำบาก
ลำบากหยังเอื้อยเจ้าเว้าเบิ่งดู
ลำบาก ลำบากแล้วเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนปลูกผักปลูกหญ้าขายก็ลำบาก
ลำบากกายบ่
ลำบากกาย
อืมลำบากกายแล้วว่ะเหงาใจอยู่
<laughs>
<laughs> คือคุมื้อนี่คือสิบ่เหงาเนาะ เออ คือแบบคุมื้อแล้วคือสิบ่เหงาแหละเฮาว่าพี่น้องเอ้ยเราอาจจะมีชีวิตชีวาขึ้นมา กระชุ่มกระชวยขึ้นมาหลายเติบแหละ ตอนนี้นะ อืมอะไร เอฟ ซี เฮาเนาะผู้ใดที่ว่าเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะถ้าว่า เอ่อ สนอกสนใจเพิ่นเนาะอยากเว้าอยากลมกับเลาหั้นแหละเป็นการส่วนตัว เอื้อยยังแจกเฟซอยู่นี่ เฟซ
มีแต่ ไอ ดี LINE บ่
โอ้เจ้าเล่นแต่ LINE บ่
โดย
อ๋อ หั้นแหละพี่น้องเอ้ยเราบ่มีเฟซเด้อมีแต่ LINE เราเล่นแต่
เฟซก็เล่นอยู่ถ้ามันหลายคนโพดบ่ฮู้ว่าสิรับไผเป็นไผ
LINE พี่น้อง โดยโดย
โดย
แม่นนั่นแหละ ตอบบ่ไหว เนาะ
เพราะว่ามัน พุ่งเข้ามาทีเดียวหกร้อยปลายจั่งซี้บ่รับเลยข้อย
แม่นแบบแบบเป็นข้อความมามีบ่เอ่ย
มีเป็นข้อความมาก็มีว่ารับเฟซข้อยแหน่ก็แบบว่า
อ่านบ่ไหวอีก
บางเทื่อเนาะแบบว่าเป็นรูปการ์ตูนหรือว่าเป็นรูปเด็กน้อย ขึ้นมาแต่เราเรารับ Facebook แล้วล่ะเป็นต่างประเทศ
อ๋อ
แม่น
ถ้าว่า เอาเป็นสื่อภาษาลาวหรือภาษาไทยซะเอื้อยจังรับเขาก็สื่อภาษาแล้วบ่รับเขาก็ช่าง
บางเทื่อคนไทยก็ใช้ภาษา
บ่
แม่น
แต่ส่วนมากเขาเจ้าก็สิทักข้อความมาก่อนก็มีคือกัน
แม่นแหละ
บางคนนี่น้องก็เจอกันบ่ทักบ่หยังเลยโทรมาโลด
<chuckles>
จักเฮาสิสะดวกหรือบ่สะดวกนะโทรมาเลยอันนี้
โดยแม่นล่ะ โดย
ที่จริงก็อันดับแรกเด้อพี่น้องก็สิบอกเด้อ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งมาชมอันดับแรกก็ให้ทักข้อความไปหาเพิ่นก่อนสิบอกว่าให้จังคุยกันอ่าข้อยโทรไปหาเจ้าได้บ่หยังประมาณนี้ก็จังว่าอยากได้ยินเสียงอยากเห็นหน้าก็ว่ากันไป
โดย
ให้มีมารยาทนำกันพี่น้องอันนี้โทรมาเลย จักเขาสิรับบ่รับบางทีวิดีโอคอลมาอีก
<chuckles>
นะมีคือกันในแนวนี้ก็ดี
โดย
แล้วบ่จักแนวสิว่าเฮากับบางคนเขาเจ้าก็บ่เข้าใจคือกัน
โดย
เอฟ ซี นะ
คัน LINE แบบว่าเราพอสิแบบว่าเราเข้าไปอ่านเบิ่งก่อนได้อิหยังประมาณนี้น่ะ
แม่นๆคันว่าเฮาอนุญาตว่าโทรก็โทรได้บางทีบัดโทรมานำๆเป็นสิบสายก็มีเดะ
โดย โดย
แบบเฮาบ่รับเพิ่นหั้นนะ
โดยแม่นแหละ
ก็ยังโทรมานำๆอยู่
แม่น
บัด ที่จริงเฮาก็รู้อยู่อันคนโทรมานี่เป็นแนวใดเมา
แม่น
เมาตอนนั้นน่ะ
สิในส่วนบางคนก็เว้าบ่รู้เรื่อง
แม่นเกิดอาการเมา
บางคนก็นั่งเลี้ยงแม่เฒ่าอยู่ก็ยังโทร
<laughs> บ่
แต่ว่าข้อยอยู่กับแม่ข้อยเด้อข้อยต้องดูแลแม่ข้อยจั่งซั้นจั่งซี้ก็โทรนำๆๆๆๆอยู่
โอ้ ก็สงสัยเพิ่นแบบว่าโทรมาอยากให้เจ้าให้กำลังใจแหน่มั้งหรือจั่งใด
ประมาณน่ะ บางคนก็ว่าโอ๊ยเว้ามาแบบว่าโอ๊ยดาราช่องเจ็ดหยังบ่เว้าใส่ข้อยประมาณน่ะ ข้อยก็เซยไปอะแล้วแต่สิเว้า
อ๋อ โดยๆบ่แคร์คำเว้าของคนดอกเนาะ
โดย โดยแม่นแหละ
อืมมันสิเป็นทุกข์ใจเราบ่แคร์ตรงนั้นแหละพอ
แม่น
เออพี่น้องเอ้ย มีเพิ่นมีแต่ ไอ ดี LINE เด้อพี่น้องเด้อ เฟซนี่ อ่าเราเราก็เล่นอยู่เราอะแต่มันมันหลายเกินไปแล้วอะ
ผู้บางคนก็ทักมาอั่นเจ้าบ่ได้เล่นเฟซบ่คือบ่เห็นออนจักเทื่อเพราะว่าข้อยบ่เข้าไปเบิ่งเลย
แม่นๆอันนี้บางทีบัด อ่าถ้าเราแจกเฟซไปมันก็มีคือกันได้ว่าให้เฟซมาบัดทักไปก็บ่อ่านบ่ตอบอิหยังประมาณนี้
แม่นแม่นแม่นมีเว้าคือเจ้าเว้านี่แหละแม่นมีบ่
มี สรุปมื้อนี้มีเฟซอยู่บ่หรือแนวใดบางทีก็บอกว่าเราตั๋วซ้ำหั้นนะ
โดยแม่นแหละไอ้อิหยังก็โซหน้าเฟซแต่ว่าบ่รับเฟซหมายความว่าจั่งใดอิหยังประมาณนี้เว้าข้อยก็ถูกเว้าแต่ว่าข้อยก็บ่ตอบ
นั่นแหละนั่นแหละ เจอหลายคือกันเด้อก็ดีขอเป็น
โดย
LINE ดีกว่าเนาะ
โดยแต่แต่เป็นหยังแบบว่าในเมื่อได้ ไอ ดี LINE เราแล้วอยากให้เรารับเฟซพร้อมข้อยจั่งสิได้รู้ว่าเจ้าออนบ่ออนว่าซะ
อ๋อ
มาแบบนี้ก็มีเนาะข้อยว่าอันข้อยก็ทัก LINE เจ้าคือกันแต่ข้อยอยากให้เจ้ารับ Facebook ข้อยนี่นะข้อยอยากรู้ว่าเจ้าออนบ่ออนเอ้า
เออ
สรุปแล้วเจ้าสิเว้าเบิดสองด้านบ่วะ
อ๋อแม่น
โดย
แบบว่าเอาง่ายๆถ้าข้อยอยากติดต่อเจ้าทางใดก็ทางนี้เอาบ่ได้ทางเฟซข้อยอยากติดต่อทาง LINE บ่ทาง LINE ข้อยสิโทรเบอร์บาดนี้หั้นนะประมาณนี้
แต่ข้อยยอมยอมตรงที่ว่าเนาะบ่าว
โดย
ข้อยยอมตรงที่ว่าลางเทื่อเราใช้อันเราเราคุย LINE อยู่นี่ลางเทื่ออัน Messenger อัน Facebook โทรเข้านี่เสียง LINE นี่สิตัดไปเลย
เออแม่นๆ
แม่นเราต้องวางโทรใหม่ LINE น่ะจั่งสิได้ยินเสียงกัน
แม่นนั่นแหละ
แม่น
มันเป็นแนวนั้นระบบมัน
ข้อยว่าเอ้ามันคือตัดแต่อันนั้นบ่เป็น WhatsApp นี่บ่เป็น
บ่
แม่นลางเทื่อเราใช้ LINE อยู่ WhatsApp โทรเข้านี่ว่าเราปฏิเสธสายปึ๊บเรายังสิโทรได้ปกติแต่ว่าเสียง Messenger นี่สิตัดไปเลยเขาเอ้ามันคือแปลกเนาะ
โดยๆโอ้กรณีเอื้อยจอมนี่อยากได้ผู้มาพาเฮ็ดพาสร้าง
โดย
เอ่อถ้าได้มาเอื้อยก็ยังสิพาเขาเจ้าเฮ็ดนาอยู่บ่นี่
เพิ่นเอาแล้วแต่ลูกผัวสิพาเฮ็ดหยังเนาะ
อ๋อเนาะคันเพิ่นว่า
โดย
เออมีเงินมีคำนี่ก็บ่พาเจ้าเฮ็ดบ่พาเจ้าทุกข์บ่พาเจ้าลำบาก
ก็ได้
ก็ได้คือกัน
ก็ได้
เนาะ
โดย
อืมคันว่าคันว่าเขายังสิมาพาเจ้าลำบากเจ้าก็ยังสิเอาอยู่ติเอื้อย
ก็บ่ได้เนาะ
<laughs> ต้องว่าต้องว่าพาสบายแหละเนาะสิมาพาลำบากก็ก็บ่เอาแหละพี่น้องเอ้ย
โดย โดย คันซั้นข้อยอยู่ผู้เดียวก็ได้แบบนั้น
อืม แม่นๆเนาะ
โดย
คันเอามาไปให้สิลำบากซ้ำบ่เอามันเท่านั้นแหละเนาะผัวนี่
โดย
เออและเอื้อยได้ตั้งเป้าหมายไว้อยู่บ่ว่าอยากได้อยากคุยคนประมาณอายุเท่าใดเอื้อย
ก็
รุ่นน้องก็อยากเว้าอยู่นี่อยากคุยอยู่
บ่ได้
รุ่นเดียวกันเด้
รุ่นเดียวกันก็ก็พอพอรุ่น
พอรุ่นอยู่เนาะ
โดย
อืม
หาหกสิบห้าหาหกสิบปลายลงมา
หกสิบห้าลงมาเนาะ
หาสี่สิบห้านี่แหละ
อ๋อหกสิบห้าลงมาหาสี่สิบห้า
โดย
หกสิบห้าคันแม่นคนเอ่อไทยก็เพิ่นเกษียณเบิดแล้ว
โดย
อืมคนลาวเราก็เกษียณคือกันคันอยู่ต่างประเทศน่ะ
โดย
อะไรเอื้อยสิแบบว่าเอาหลักๆนี่เอื้อยเน้นไปทางอันพี่น้องฝั่งลาวเราบ่หรือฝั่งไทยหรือแนวใด
ฟังได้ก็ได้ขอให้ว่าเป็นความคิดเป็นผู้ใหญ่เนาะบ่เนาะ
อ๋อ
โดย ความคิดเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้นำที่ดีเนาะ
โดย
กับครอบครัวแม่นบ่
โดยโดย
โดยเพราะว่าคือหนึ่งหลักๆคือเฮาขาดผู้นำแม่นบ่
แม่น
โดยบ่บ่เอาได้แบบว่ามาขามาตีมาหยังคือที่ผ่านมาน่ะ
บ่
โดย
อันนี้มันก็มันก็เว้าบ่ได้เอื้อย
โดยแม่นแหละเฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะ
แม่น
โดย
คันเฮาสิว่าบ่เอาบางทีเฮาก็ยังเว้าบ่ได้หั้นนะบัด
แม่นลางเทื่อเฮามีกรรมส่วนนั้นก็มีเนาะ
โดยเพราะว่าคนเฮาน่ะใหม่ๆน่ะอิหยังมันก็ดีไปเบิดนั่นแหละ
แม่น
มันบ่ทันได้ออกลายเนาะอยู่กันไปโดนๆสักพักหนึ่ง
แม่นแหละ แม่นแม่นที่ผ่านมาเฮาถือว่าเฮาเลือกดีเฮายังพลาดเนาะ
นั่นแล้ว
แน่
นั่นแหละมันบ่แน่นอนจังว่า
โดย
ของแบบนี้มันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาคือกันเนาะ
โดย
คันว่าเอ่อบุญมันเสมอกันหั้นนะเขาก็อยู่นำกันได้พี่น้องเอ้ยเว้าหยังเฮ็ดหยังก็เชื่อกันฟังกันหั้นนะ
โดย
โอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะถ้าเกิดว่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมมาแหละสนอกสนใจเนาะอยากเว้าอยากลมกับเพิ่นก็ติดต่อมาเด้อพี่น้องเด้อขอที่ว่าเป็นคนที่คือเราเว้าหั้นล่ะอ่าจริงใจแล้วก็เป็นผู้นำครอบครัวล่ะว่าบ่แม่นสิมาอ่าพาเราลำบากเด้อพี่น้องก็มาพาเราสบายว่าซั่นซะเนาะให้เราสบายแล้วพอเราก็สมาเจ้าก็กับลูกเนาะเอ้ยเนาะบ่ได้มีหยังหลายเนาะ
โดย โดย
เพราะว่าแม่เฒ่าก็อยู่กับน้องสาวเจ้าหั้นนะ
โดย
อ่าอยู่ในเรือนนี่ก็มีแต่เจ้ากับลูกว่าซั่นซะแถมลูกเราก็เป็นผู้หญิงอีกพี่น้องเอ้ยก็อันนี้ก็ก็แล้วแต่หั้นแหละเนาะว่าซั่นซะมันก็เว้าบ่ได้ว่าซั่นซะ
โดย โดย
สิเป็นแนวใดมันก็เป็นเรื่องของอนาคตเนาะเอ้ยเนาะก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆให้เจ้าเจอแต่สิ่งดีๆมีแต่แนวดีๆหั้นแหละเข้ามาว่าซั่นซะเนาะคันสิได้ผู้นำครอบครัวก็ขอให้เจอคนที่อ่าดีและก็จริงใจฮักเจ้าฮักลูกเจ้านำหั้นนะเนาะ
แม่น โดย โดย
อืมมาพาเฮ็ดพาสร้างว่าซั่นซะบ่แม่นมาพาลำบากเดะ <laughs> มาพาสบายเนาะ
โดย
เอาก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะขอบบุญขอบคุณทั้งนั้น เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนแล้วก็ขอบใจทั้งเอื้อยเพิ่นเนาะที่ว่าได้เสียสละเวลามานั่งเว้านั่งลมนำพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็พอหน้าพอตาอยู่เราก็ได้เปิดใจมาก็เป็นเดือนแล้วล่ะว่าพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าหาคนจริงใจแล้วก็ยากว่าซั่นซะคนจริงใจนี่มันหายากพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เอ่อคนเฮาน่ะคำเว้าน่ะมันเชื่อถือบ่ได้พี่น้องมันต้องเว้านำและเฮ็ดนำอืมมันต้องเฮ็ดให้เฮ็ดนำหั้นนะเว้าแต่ปากนะเฮาก็เว้าได้คือกันไผก็เว้าได้
โดย โดย
ว่าซั่นซะเนาะ
โดย
บางคนบัดบ่พร้อมก็มีหั้นนะ
โดย
คันบ่พร้อมก็บ่ให้เว้าเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
บ่ให้เว้ามันสิเป็นการแบบว่าอ่าตั๋วกัน
โดยแม่นแหละ
บางคนก็สิว่าเว้าใหญ่เว้าขี้โม้ใส่กันซื่อๆหั้นนะเนาะ
โดย เว้าใหญ่ใส่กระเวียดบ่
แม่น <laughs> <laughs> เฮาก็เคยเจอกันแต่ว่าใหญ่บางทีแบบไปเว้าโว้ใส่ผู้สาวนี่นะว่าเออ
โดย
ว่ามีจังซั่นจังซี่อิหยังหั้นนะ
โดย
อืมคันคนนั้นว่ามีแท้คนที่จริงใจน่ะเขาบ่เว้าหลายดอก
โดยแม่นแล้ว
เขาจวดจ๊าดโลดเห็นไวปานหยังเนาะ
โดย
อืมโอเคเอื้อยจังได๋ก็เป็นกำลังใจให้เอื้อยเนาะให้เจอแต่สิ่งดีๆว่าซั่นซะคันสิมีผู้นำครอบครัวก็ให้เจอคนที่ดีและก็จริงใจเนาะอ่าก็สุดท้ายก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยให้เจ้าอยู่ดีมีแรงเด้อเอื้อยเด้อเนาะสุขภาพเข้มแข็งว่าซั่นซะ
โดย สา
เนาะ
ธุ
ให้มีคนฮักคนแพงคนจริงใจหลายๆเด้อ
โดย
อืมคนจริงใจได้เอาคนบ่จริงใจบ่เอาได้ <laughs> โอเคเอื้อยไปแล้วสบายดีสบายดี
โดยสบายดี
โดยโดย